สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว iPhone 16 เครื่องศูนย์ Thai ในปี 2026 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Apple ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 19,900 บาท จากราคาเต็มคือ 27,900 บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับเพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริง ตั้งแต่ตัว iPhone 13 14 15 16 และ 17 นะครับ เช่นตัว 17 ตอนนี้ก็ลดเหลือที่ 27,900 ซึ่งพีจะขอปักตะกร้าที่ใต้คลิปนี้ให้หรือลิงก์ใต้คลิป มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีอยากสัมผัสตัวเครื่องในปี 2026 จริงครับ มาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัว iPhone 16 นะครับ แกะกล่องขึ้นมาก็เจอกับตัวเครื่อง ซึ่งพีทำการกดสั่งมาก็คือเป็นสีชมพู ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัว iPhone 16 มาก ในการดีไซน์ของด้านหลังไม่ได้แตกต่างกับตัว iPhone 17 นะครับผมของตัวนี้นะครับนี่พอเราแกะกล่องขึ้นมาก็เจอกับตัวสายชาร์จ ซึ่งอันนี้ให้มาดีจริงกับตัวสายชาร์จที่คุณภาพถือว่าดีพอสมควรเลย กับพอร์ต Type C ให้มานะผมตัวนี้พร้อมด้วยตัวนี้มีเข็มจิ้มซิมนะผมกับตัวสายก็คือพอร์ต Type C to C แล้วก็จะมีตัวคู่มือให้เราบริเวณด้านล่างของตัวกล่องนะครับ อันนี้คือตัวที่ให้มากับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ซึ่งพีจะขอทำการติดฟิล์มตัว iPhone 16 เลยนะครับ หลังจากที่พีทำการติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยบอกเลยว่าหน้าจอสีสันก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอที่ให้มา 6.1 นิ้วผม หน้าจอ OLED นะครับ สู้แสง 2,000 นี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอ มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ในการออกแบบกับตัวบอดี้ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ถือว่าเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องทำออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องจริงครับ คือเก็บ detail แล้วก็งานประกอบก็ถือว่ามีความแน่นหนาจริงนะครับผมของตัวนี้นะครับนี่อันนี้ความบางให้มากับความบางนะครับผม 7.8 มิลลิเมตรก็ถือว่าทำความบางออกมาได้ดีพอสมควรเลย กับตัวบอดี้น้ำหนักให้มาเบาเพียง 170 กรัม ก็ถือว่าในการจับในการพกพา ถือว่าพกพาได้ง่ายจริงผม ตัวนี้จะมีกล้องด้วยกันอยู่ 2 ตัวเลนส์หลักให้มาที่ความคมชัดคือ 48 ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide ให้มา 12 ล้าน ก็ถือว่าเพียงพอกับตัวสเปคของตัวกล้องนะครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัว body มาก ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมกล้องหรือว่า Camera Control ให้เรามานะครับผมของตัว iPhone 16 นะ อันนี้คือปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม button แล้วก็จะมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผม สามารถรองรับใส่ได้ 2 ซิมนะครับผม1ซิมก็คือ Nano SIM แล้วก็อีก 1 ซิมก็คือเป็นตัวผม eSIM นะครับให้เรามาเรียบร้อยผมตัวนี้ ถือว่าสเปคให้มาเพียงพอจริง ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัว body มาก รู้สึกว่าในการจับแบบมันเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเราจริง แล้วก็งานประกอบก็ถือว่าทำออกมามีความแข็งแรงจริงครับ ตัวนี้สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นให้เรามา ก็ถือว่าเพียบพร้อมจริงครับ เพราะว่าป้องกันน้ำที่ IP68 สามารถป้องกันที่ความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุดคือ 30 นาที ถือว่า body มีความแข็งแรงจริงครับ มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้าง กับหน้าจอสับพีก็ถือว่าเพียงพอมาก touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอให้มา 6.1 นิ้วผมถือว่าใช้งานได้ง่ายน้ำหนักเบา ขอบจอทำออกมาได้ดีพอสมควร ซึ่งพีทำการติดฟิล์มกระจกเรียบร้อยผมจริงนะครับนี่ พี่ทำตามตั้งค่าตัวเครื่องเรียบร้อยผมถือว่าหน้าจอมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงนะครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว iPhone เลย กล้องหน้าให้มาสามารถ Face ID หรือว่าการปลดล็อกกล้องหน้าให้มา 12 ล้านสับพีก็ถือว่ากล้องหน้าให้มาเพียงพอมากเลยผม skin tone iPhone น่ะขึ้นชื่อว่ากล้องสามารถทำการ support ในการใช้งานได้ง่ายจริงครับนี่อันนี้คือ UI รู้สึกว่า touch กดมันมีความ smooth มาก สามารถทำการใช้งานแอปต่างๆ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายจริงครับ ซึ่งพีทำการตั้งค่าตัวเครื่องมาประมาณนึงผมตรงนี้ครับนี่ตั้งค่าง่ายจริงแล้วก็พี่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอให้มากับ refresh 60 Hz ในปีนี้สับพีก็ถือว่าเพียงพอแหละงบ 19,900 บาทของตัว iPhone 16 นะครับนี่อันนี้คือ UI รู้สึกว่าในการกดในการ touch ก็มีความ smooth พอสมควร และ CPU ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ CPU A18 นะครับ ก็ถือว่าแรงมาก ตัดต่อวิดีโอเล่นเกมก็ถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ ซึ่งพีก็ทำการอัปเดตเป็นตัว iOS นะครับผม 26 มาเรียบร้อยแล้ว ถือว่าตัวนี้มีความ smooth มากใช้งานได้ง่ายจริงครับ แล้วก็คล่องมือจริงนะครับผม อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า UI ออกมาได้ดีพอสมควร มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวสเปคของตัวกล้อง ซึ่งบอกเลยว่าสีสันของกล้องเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตัว iPhone น่ะกล้องคือดีจริงครับ Ultra Wide สับพีก็ถือว่ามีความสวยงามในการจับโฟกัสก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย อันนี้คือกล้องเลนส์หลักนะครับ นี่ถ่ายแล้วมันมีความคมชัดมาก ถือว่าตัว UI ของในการจับโฟกัสอะจับโฟกัสออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ พีชอบในการ auto focus มาก รู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายจริงครับ แล้วก็ทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวนี้ได้ผมนี่ครับ ให้เรามานี่ครับผม คือ iPhone จะเก่งในการ auto focus แล้วก็ปรับตัว White balance ของโทนสีออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัว UI แล้วก็วิดีโอสามารถทำการถ่าย 4K 60 frame rate รองรับตัว HDR แล้วก็ไมโครโฟนบอกเลยว่าดูดเสียงออกมาได้ดีพอสมควร ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับ การบันทึกวิดีโอ 4K 60 เฟรม แล้วก็บันทึกเป็นตัว HDR ผมถือว่าในการ auto focus หรือว่าในการจับโฟกัสมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่าในการบันทึกวิดีโอนะผมกับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่จับโฟกัสง่ายจริง แล้วก็ในการสับตัวเลนส์ก็สับได้เป็น ultra wide แล้วก็เป็น normal ถือว่าในการสับเลนส์ถือว่ามีความ smooth พอสมควรเลย แล้วก็ด้านหลังของกล้องมีการสั่นให้มาเป็นการสั่น OIS นะครับ แล้วก็ผสม ES ด้วย ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวสเปคของตัวกล้อง กล้องหน้าสับพีผมตัวนี้นะครับ นี่โหกล้องหน้าสีสันมีความสวยงามจริงครับโหกล้องหน้าสีดีมาก เฮ้ยพี่รู้สึกว้าวกับตัวกล้องหน้ามาก กล้องหน้าถือว่า skin tone มีความสวยงามจริงครับ กับตัวสีสันของตัวรูปภาพที่ทำออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ สีสันถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังถือว่ามีความ smooth ในการถ่ายจริงนะครับ ถือขอชื่นชมตัว iPhone เลยว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอมากนี่
ถือว่าทำออกมาได้
โอ้ไมโครโฟนดูดเสียงดีมากเลยอ่ะ
ดีพอสมควรเลยนะครับนี่จับโฟกัสง่ายจริงแล้วก็ในการสับตัวเลนส์ก็สับได้เป็น ultra wide แล้วก็เป็น normal ถือว่าในการสับเลนส์ถือว่ามีความ smooth
เฮ้ยกล้องบอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังถือว่าทำออกมาได้ work มากกับตัว iPhone 16 ในปี 2026 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงสับ UI ก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย ปัดกดก็มีความ smooth นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่า work จริงแหละจาก P นะครับ นี่ touch กดนะครับ ถือว่าลงตัวมากครับผม มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวลำโพงนะครับ 2 ตัวให้เรามานะครับผมตัวนี้ Support Dolby Atmos ด้วยนะครับ มาดูว่าในการเปิดสูงสุดเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างกับลำโพง 2 ตัวนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเสียงดีจริงครับผม เสียงมีความทุ้มผสมกับเสียงเบสออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบกับเสียงมาก โห ถือว่าเสียงดีจริงนะผมถือว่าตัว iPhone 16 ทำเสียงออกมาได้อย่างลงตัวนะผม แล้วก็ในการใช้งานซึ่งบอกเลยว่ากล้องดีลำโพงดี แบตก็ถือว่าอึดนะครับผมตัวนี้ 1 วันเพียงพอ แน่นอนในการใช้งานซึ่งพีเคยสัมผัสกับตัว iPhone ในปีที่แล้วมา รู้สึกว่าเฮ้ยแบตตัวนี้ถือว่าอึดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็body ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับนี่ถือว่าจบครบจริงกับตัวนี้ แถมในการ support ก็สามารถ support เป็นทั้งตัว Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 6 ตัวนี้ก็สามารถทำการ support ในการเชื่อมต่อเครือข่าย ก็ถือว่าจบครบจริงครับผมในการใช้งานก็ถือว่า work จริงแล้วก็ตัวนี้สามารถ support คือเพิ่มเติมคือ Wi-Fi 7 นะครับ ก็ถือว่าเยอะแยะมากมายในการ support กับเครือข่าย ตัวนี้บอกเลยว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ถือว่า iPhone 16 ในปีนี้สำหรับพีนะ น่าซื้อ น่าใช้งานจริงครับ กับงบ 19,900 บาท ซึ่งพีจะขอปักตะกร้าในการสั่งที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ